ระยองนี่ อย่างยิ่งนะคะ แล้วก็วันนี้เมื่อสักครู่ท่านท่านท่องเที่ยวเช็คชื่อค่ะอีกชุมชนค่ะ หอมหาดค่ะ
อาจารย์อาจารย์มีสไลด์มา เก้าสิบ สไลด์ อาจารย์บอกว่าอาจารย์คะทำใหม่เลย สไลด์ เก้าสิบ สไลด์แต่ว่า
ระยองเนี่ยครับเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกที่มีศักยภาพนะครับเราไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยทีเดียวการหลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่มมากขึ้น การตลาดยุคที่สามครับเป็นยุคของคน แต่ความต้องการของลูกค้าไม่ได้จบแค่นั้นลูกค้าก็จะเริ่มถามแล้วว่าเอ๊ะสินค้าของคุณทีวีนะทีวีที่หมุนแก๊ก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 อะ เป็นทีวีฉันจะยังไงกับมันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับ ต่อให้โลกไปลูกค้าจะชอบไหม ลูกค้าชอบไหม ไม่ชอบแน่นอนครับสิ่งที่ลูกค้าชอบคือฉันขอได้จับเลยเหอะถูกไหมฮะใช่หรือถึงยุคที่สามไม่ได้ เนื่องจากไม่สนใจความเป็นอยู่โลกไปไกลยังไงแต่มนุษย์มีความสำคัญไหมครับสำคัญ อ่ะไปเจ๊แมนคือใคร คือใคร เจ๊แมนสุล่าครับนะครับที่ทุกคนมีความคาดหวัง กระเป๋าที่สวยราคาบางคนเท่านี้แต่เมื่อราคาไปซื้อครั้งหนึ่งซึ่งร้านอื่นขายไม่เหมือนที่นี่ ที่นี่เจ้าเดียวเท่านั้น นะครับตอนนี้ นอกจากว่าอยากซื้อสินค้าของท่านแล้วเนี่ย ความพอใจก็ต้องมีคุณค่าในตัวสินค้าก็ต้องมีมีความเหมาะรอบต่อไปฉันต้องซื้ออีกพอซื้ออีกเป็นไงฮะก็อาจจะบอกคนอื่นที่รู้จักหรือถ้าเรามียกตัวอย่างนะครับเช่น ถ้าท่านมีโทรศัพท์มือถือ สินค้าแล้ว ถ้ามีรถยนต์รอบแรกคันแรกท่านซื้อโตโยต้า พูดอย่างนี้คำพูดท่านก็กลายเป็นไวรัลหรือมีคนพูดต่อตามท่านมากตลาดปัจจุบันเน้นในเรื่องของการสร้างความพอใจ ทำให้ลูกค้าเนี่ยครับบางครั้งบางทีคู่แข่งของท่านเก่งกว่าท่านต้องยอมรับ นะฮะหรืออาจจะได้สมัยใหม่นะครับถูกเชื่อมโยงด้วยเทคโนโลยี นะครับเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยครับไปด้วยสินค้า ผลิตภัณฑ์ก็ได้ ราคาต้องจะ จ่ายเงินหรือไม่จ่ายเงินก็มีต้นทุนเช่นเดียวกันและสุดเลยแต่ท้ายที่สุดคือเขาอยากจะจับครับอยากจะสัมผัสซึ่งทำไงดีฮะ ถ่ายลง TikTok ดีไหมดีไหมให้กับสิ่งของเหล่านั้น สุดท้ายคือเมื่อของเหมือนกันกับที่อื่นเช่นข้าวหลาม